สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผมได้นำโปรเจคเตอร์รุ่น Epson EB สองสองสี่เจ็ด ยู นะครับผมตัวนี้ความสว่าง สี่พันสองร้อย ลูเมนนะครับผมความละเอียดภาพเป็น Full HD ค่าคอนทราสต์ หมื่นห้าพัน ต่อ หนึ่ง นะครับผมศักยภาพของตัวเครื่องนะครับฉายจอ สิบ เมตร สิบสอง เมตรนะครับแสงสีสวยๆกันเลยนะครับผมเราได้นำมารีวิวบนจอ สิบสอง เมตรจอนี้ตามคำเรียกร้องของพี่ๆเพื่อนๆที่อยากชมนะครับในการรีวิวจอใหญ่ๆนะครับทางร้านเราก็ได้นำจอ สิบสอง เมตร พร้อมกับเครื่อง Epson EB สองสองสี่เจ็ด ยู เครื่องนี้มาทำการรีวิวบนจอนะครับผมนะครับด้วยตัวเครื่องตัวนี้เป็น Full HD นะครับและมีพอร์ตเชื่อมต่อนะครับต่างๆนะครับมากมายนะครับผมนะฮะมีช่อง HDMI สอง ช่องนะครับผมนะฮะแล้วก็มีช่องนะครับ Audio Out นะครับผมนะครับสำหรับนำเสียงออก นะฮะแล้วก็มีสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นรุ่นเก่านะครับที่ใช้อนาล็อกเป็นช่องวิดีโออยู่นะครับผมนะครับมี HDMI หนึ่ง HDMI สอง นะครับรุ่นนี้สามารถส่งสัญญาณภาพนะครับมือถือนะครับ เข้าที่เครื่องฉายที่โปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับผม นะฮะด้วยศักยภาพของตัวเครื่องความสว่างนะครับ สี่พันสองร้อย ลูเมนเป็น Full HD ฉายจอ สิบสอง เมตร แสงสีสวยๆ อย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะ เวลาไปรับงานฉายหนังนะครับผมถูกใจเจ้าภาพแน่นอนนะครับกับความสว่างสูงถึง สี่พันสองร้อย ลูเมน ให้แสงสีที่สวยงามนะครับผมภาพใสๆบนจอ สิบสอง เมตรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามรับชมคลิปนะครับบนจอ สิบสอง เมตรกันได้เลยนะครับ จอนี้นะครับ
เรามารับชมคลิปนะครับรีวิว Epson EB สองสองสี่เจ็ด ยู เครื่องนี้กันได้เลยนะครับ ดูภาพเนียนๆชัดๆ ใสๆนะครับผม บนจอ สิบสอง เมตร บอกเลยว่าแสงเหลือล้นนะครับผมกับ Epson EB สองสองสี่เจ็ด ยู เครื่องนี้นะครับผมศักยภาพนะครับผมจอ สิบ เมตร จอ สิบสอง เมตร ใช้ได้สบายๆนะครับผม ดูนะครับนี่ครับ นี่จอ สิบสอง เมตรนะครับผม เดี๋ยวเราให้ชมตัวเครื่องกันนะครับผมว่าเราถ่ายจากเครื่องจริงนะครับผมไม่ได้ตัดต่อคลิปใดๆเลยนะครับผม นี่ครับเรานำมา เรานำโปรเจคเตอร์มาหลากหลายรุ่นเลยนะครับผมในการมาทำรีวิวสินค้านะครับผมจะได้ให้พี่ๆเพื่อนๆท่านนะครับได้ตัดสินใจนะครับผมนะครับเป็นแนวทางกันเลยนะครับในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์สักหนึ่งเครื่องนะครับผม นี่ครับ จอ สิบสอง เมตรนะครับผม แสงสีสวยๆนะครับผม โดยที่ว่านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เครื่องใหม่แกะกล่องป้ายแดงนะครับผมเอามารีวิวบนจอ สิบสอง เมตรให้ชมแสงสีได้โดนใจครับใสๆเลยนะครับหลอด นะครับชุด แอล ซี ดี ใหม่หมดนะครับผม ดังนั้นผมถึงแนะนำพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเวลาจะเลือกซื้อโปรเจคเตอร์แนะนำซื้อสินค้ามือหนึ่งนะครับจบเสมอนะครับผมที่สำคัญมีประกันถึงสองปีนะครับผมซื้อมาไม่ต้องปรับแต่งสีอะไรเลยนะครับผม นะครับ ภาพสวยแบบนี้แน่นอนนะครับผม ไฟล์นี้เราโหลดมาจากใน YouTube นะครับผม นะฮะยังชัดขนาดนี้นะครับผม Epson EB สองสองสี่เจ็ด ยู นะครับผม นะฮะติดตามนะครับ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับผม หรือว่านะติดกดติดตามนะครับกด Subscribe ในช่อง YouTube กันได้เลยนะครับผมเราจะมีคลิปรีวิวสินค้านะครับผมจากทาง Epson ให้ชมตลอดนะครับผมจะได้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์กันนะครับ นี่ครับ ขอจบรีวิวสินค้า Epson EB นะฮะสองสองสี่เจ็ด ยู รีวิวบนจอ สิบสอง เมตรไว้เพียงเท่านี้นะครับผม